สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สำหรับที่ท่านที่เกิดปีระกานะคะยายจะดูดวงให้นะคะว่าดวงความรักของท่านปี2566นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยนะคะ ค่ะยายจะเริ่มดูให้เลยนะคะ ท่านที่เกิดปีระกา ท่านที่เกิดปีระกาปี2566นี้ดวงความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างยายจะหยิบมา3ใบนะคะ ทำนายไปตามนั้นนะคะ ความรักของท่านจะดีสมหวังไหมท่านที่เกิดปีระกาปีนี้ ท่านที่เกิดปีระกาปีนี้ความรักไม่ค่อยราบรื่นเลยนะคะ มีปัญหาจุกจิกนะ ปัญหาจุกจิกพูดจาหารืออะไรกันบางทีความคิดเห็น ก็ไม่ตรงกันนะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ มีปากมีเสียงจุกจิกกันบ่อยนะคะ นะเป็นเพราะว่า คนผิวสองสีล่ะค่ะมาทำให้ความรักของท่าน ต้องมีปัญหาคอยพูดคอยยุคอยเย พูดแบบนั้นแบบนี้หรือไม่ก็มือที่สามนะคะ คนผิวสองสีค่ะนะคะ คอยมาทำให้ความรักของท่านมีปัญหาเรื่อยเลย นะประคับประคองกันให้ดีนะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วปีนี้ระวังคนผิวสองสีนะคะ จะทำให้เราแตกแยกกันได้ ทีนี้ท่านที่ยังโสดก็อย่าเพิ่งมองหาใครนะความรักในปีนี้ ก็รู้จักกันไว้ก่อนดูดีๆค่ะเพราะว่าปีนี้ความรักเราอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีนะอาจจะเจอคนไม่จริงใจนะคะอาจจะไม่สมหวัง นะคะ เกณฑ์ความรักในปีนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะแต่ยายก็ทำนายแบบนี้อันนี้คือประจำปีนะท่านที่เกิดปีระกา ทีนี้ท่านก็ ไปดูวันดูราศีของท่านก็ได้ถ้าวันและราศีดีก็อาจจะเฉลี่ยกันได้นะคะอันนี้คือยายดูประจำปีท่านที่เกิดปีระกานะคะเรื่องความรักจ้ะ จ้าก็ประมาณนี้แหละจ้า นะยาย ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปของยายชมคลิปเสร็จช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะยายขอบคุณมากๆเลยจ้า ยายก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจ้าสาธุสาธุสาธุจ้า